ขอโทษทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าคลิปนี้เรามีการพูดจาในเชิงที่แบบว่า ติติงตัวละครอะไรอย่างเงี้ย ก็
มันเป็นอรรถรสในการรับชมนะคะ
มันเป็นมันเป็นอรรถรสในการรับชมเนาะ
ในเรื่องของคำพูดการคุกคามอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตอนนี้มันคงมันมัน
อ่า
มัน sensitive
เป็นประเด็นมันเป็นประเด็นที่แบบว่า
มันก็จีบอืม
รณรงค์กันแบบเว่อร์ๆอะไรเงี้ยก็จะพยก็จะพยายามระวังเลย
จริง
และที่สำคัญนะคะ
นะคะ
อย่าลืมไปดูตัวเต็มก่อน ซึ่งเราคิดว่าทุกคนได้ดูตัวเต็มแล้วแหละ
เออก่อนจะลงคลิปนี้นะ
นะคะ อืม โอเคเนาะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยจ้ะ
โอเคเอามาเริ่ม
ร้องไห้ป้าในรถหนึ่ง
ยัง
ก็ยังไม่เริ่มเลย
กำลังงงอยู่นะยัง confuse อยู่แบบ
แบบ
มันเออ
ว่า
กำลังแบบนี้เหรอ
นับแต่เมื่อนั้นเห็นจือลา
แต่พี่เขาบอกให้จำความรู้สึกไปใช้ในซีนนะ
อ่ะ
หรือมันจะเป็นแค่เวิร์กช็อปวะ
อุ้ยโห
โอ้หรือเวิร์กช็อปวะ
กูว่านะ มึงคุยกับเต๋ให้รู้เรื่องไปเลยดีกว่าเปล่า
เขาปรึกษาใครอ่ะพี่คิวเหรอ
เพื่อนเขาไง
สักคนในกลุ่มแหละ
ก็เพื่อนเขาสิ
อดไปกินข้าวกันเลยเนาะ
โอ้ยดูดิ ดูเสียงมันดิ
มันรู้สึกผิดแล้วแหละแบบฉันทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย
หรืออารมณ์มันยังค้างกับพี่จ่ายอยู่
เออ เออเออจริงจริง
เฮ้ยแม่
เป็นไปได้ปะ หรืออารมณ์มันยังแบบยังต่อเนื่องกับ continue กับพี่จ่ายอยู่แล้วแบบ
ยังต่อเนื่องเออ
สุดท้ายก็มาลงกับโอเอ๋วแทนอะไรเงี้ยหุยไม่ดีนะผู้ชายแบบนี้ไม่ดีนะ
แต่แต่
ไม่ใช่แต่ว่าจินตนาการในวิจัยอย่างเงี้ยเหรอ
ดูดี
ไม่ยอม
แต่ว่า
ฉันว่าไม่ยอม
โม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 เอ๋วจะมีอารมณ์ปะ
ไม่มีหรอก
เอาอะไรไปมีก่อน
กู
เอา
งง
ว่าไม่มีไม่มีทางเลย
อะไรไปมีไปเห็นแฟนจูบขนาดนั้นน่ะ
เออแล้วเห็นแฟนหล่อนไปจูบกับผู้ชายอีกคนนึงแล้วหล่อนกลับมาบ้านแล้วแบบมาจูบต่อเหรอมัน
แล้วจะมาจูบต่ออย่างนี้หรอ
ไม่เขาแสดงการต้องเข้าใจนะคะ
ไม่ไม่
ไม่สิค
ฉันก็ยังไม่
แต่แต่ถ้ามอง
ะ
มั่นใจไง
อย่างนี้ก็ ถ้ามองอย่างนี้ก็ไม่ยอม กูคิดว่าโอเอ๋ไม่ยอมด้วยซ้ำอ่ะดูดิ
เออไม่ยอมอยู่แล้ว
เขายังไม่มั่นใจเขายังโทรปรึกษาเพื่อนเขาอยู่เลยเมื่อกี้
ต่อต่อ อันนี้กูเดานะ
ดูดิ
ต้องหันหน้าหนีปะ
เมินปะเดี๋ยวเมินปะอืม
หันหน้าหนีอ่ะ
พี่บิวคิดว่าไปโง่เหรอคะ
ไปอาบน้ำก่อนไป
เล่นซีนนี้ไม่ได้อีกแล้ว เซ็กส์ครั้งแรกของเราเกิดกับโอ้เอ๋ว เราจำได้ว่าเราทำที่ไหน
อุ้ย
แต่จำรายละเอียดอื่นๆแทบไม่ได้แล้วอะ
เข้าใจ เวลาคบใครนานๆน่ะกูก็ลืมอะไรแบบนี้เหมือนกัน ลองค่อยๆคิด หาวิธีการเรียกความทรงจำกลับมานะ
ไหล่เกร็งนะ คลายหน่อย คลายหน่อย
เทียร่าปะ
หยุดค่ะ
ไปเอาเก้าอี้มาทำ relaxation ไป
ตื้อดึดตื้อตื้อตื้อดึด
Brave Girls
Brave Girl
ตื้อดึด
You ready?
พอแล้ว
อุ้ยเห็น
ฉันว่าหลอน
เห็นผีดอกร่องใต้หว่างขาขนาดเนี้ยหลอน
อันนี้อันนี้คือหน้าหน้ากูตอนดูเลย
หลอนนะอีดอกอย่างเงี้ย
หลอนหรอ ไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่ได้ไปแล้วเลิกลักแล้วมาทำอะไร เฮ้ย มามาทำไม
เอฟมาทำไมอะเอว
เลิกลากอ่ะ
วันนี้ขอดูเวิร์กช็อปด้วยดิ
เลิศ
ได้ดิ
มึงกูคิดอะไรได้ถ้าสมมติว่าสมมตินะ
เออแล้ว
ถ้าสมมติว่าที่ว่าโทรปรึกษาเพื่อนใช่ปะบอกว่าจะจูบจริงเหรอในละครอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติว่าซีนเนี้ยมันจูบผู้หญิงกับผู้ชายมันจูบจริง
ไม่
ๆ อ่ะ มันไอโอเอลมันมันก็จะไม่อะไรเลยใช่ไหมเพราะมันเป็นการซ้อมใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าสองคนเนี้ยไม่ได้จูบกันจริง
โอ้ อีเต๋
ๆ แบบในละครก็ไม่ได้จูบแบบว่า พอกำลังใกล้กัน
จะจูบกัน
แล้วมีคนแบบสั่ง cut อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอเคครับผ่านจบอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะงงว่าจูบกันทำไมจูบจริงๆกันทำไม
เออ ใช่ไหม
ก็เป็นไปได้
จำไว้นะ โลกของอาคิน
ไม่มีโอเอ
ไม่มีโอเอ๋วอยู่ เพราะคนที่มึงต้องคิดถึงอะ
คือกู
คือกูต่างหาก
กูพูดถูกไหมเนี่ย
ไม่ก็พออีนี่มันพี่เด็กนี่มันกล้าเล่นตอนเวิร์กช็อปไง
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ก็คือตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่า
คืออีอีพี่จ่ายรู้แหละว่าไอเนี่ยรู้แล้วไอ้รู้ว่าไอเนี่ยรู้สึกยังไงกับอีพี่จ่ายไง
อีพี่จ่าย
ต้องเอาจุดตรงเนี้ย
เฮ้ย มาเล่นตรงนี้ให้ได้ใช่ไหมล่ะ
มามามา push มา push อีเตให้ได้อะ
Oh baby don't worry
Don't worry อุ้ยมันต้องได้ปะวะ
Don't worry แก ทำ มึงทำไมมันต้อง remind วะ
อ่ะอันนี้คือของเก่าเหรอ หรือว่าหรือว่าจินตนาการอันใหม่เลย
ไม่มันมัน มันตัดสลับกับ remind อันเก่าด้วยอันใหม่ด้วยอ่ะ เห็นปะ
เชื่อตรงนี้เหรออันเก่า ว้ายอุ้ยนิกกี้ตายละกลายเป็นอีเต๋จูบกี่คนก็ไม่รู้เรื่องเนี้ย
อืม
เห็นไหมกูว่าแล้วไม่จูบเนี่ยแล้วมันทำให้โอเอ๋วกำลังคิดว่าอ้าวแล้วทำไมเมื่อวานจูบอ่ะแล้วทำไมหน้าเวทีจริงแล้วปิดไฟค่ะ
โอเค ดีเลยนะ
พี่ทำไงหรอ
อุ๊ย
อุ้ย
ผมเห็นนะว่าพี่ทำไง
มันถึงเล่นได้อะ
รูปร่างแบบ
ก็ไม่ได้ทำไงนะ
หน้าเฟียสกีไม่ไหวอ่ะ
หน้าแบบว่า ทำไงอ่ะมือตบแห่งสถาบัน
มันแค่ เสียสมาธิอะ
ผมเห็นหมดละก็ที่พี่จูบผมมันไง
อ๋อ
เปรี้ยวนะ
จี๊ดจ๊าด
ความรักไม่มีในโลกปะ
อืม
แล้วไงอ่ะ
ก็เวิร์กช็อปซีนนี้ แบบที่น้องเห็นจริงนั่นแหละ
เวิร์กช็อปอะไรพี่พุ่มกับจูบกับนักแสดงอะ
ก็มันวิธีการกำกับของพี่
วิธีการกำกับของพี่อะไร
อืม
ไอ้เต๋มันเป็นนักแสดงนะ ถ้าวันหนึ่งมันได้ไปเล่นบทที่ต้องจูบกับคนอื่นอีกอะน้องจะนอยแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอ
เจ็บนี้จมไปจนตาย
เมื่อกี้ถ่ายมืออยู่อย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้ากล้องจับหน้าก็
เออจริงจะเป็นฉันทำอย่างนั้นจริง
หน้าสั่น
หน้าสั่นถ้าเต๋มันเก่งเอาหมดถ้าเต๋มันเก่งจริงอะมันเล่นได้ไปแล้วเต๋แบบ
ต้องพึ่งเขาอ่ะ
ต้องพึ่งเขาอะเออต้องพึ่งเขา
มันก็เห็นหรือเปล่าว่าเตะขาดคุณสมบัติในการเป็นนักแสดง
เหมือนดูถูกเตะอะ
จริง
แล้วที่มึงจูบกับพี่เขาอะ
กูเห็นแล้ว
กูก็เห็นแล้ว
เลิศ
รอดเออลูกเอาเลยหน้าอีเต๋แบบเฮียแล้ว
จริง ๆ แล้วมันคืออะไรอะ
เออ
มึงบอกกูหน่อยได้ปะ
อุ้ย
กูขอร้องอะ
ตอนนั้นเตะกินเหล้าไหม
มึงพูดความจริงออกมาเถอะ
ไม่ได้กิน
กินนิดเดียวอ่ะอีละบวยอ่ะ
ว่าก็เล่าบวย
อย่าโกหก กูก็ไม่รู้
อุ้ย
เอ้าแล้วจะบอกไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
แล้วกูก็มีปัญหากับซีนนั้นจริงๆอ่ะ มึงก็เห็น แล้วเขาก็ช่วยกูได้จริง
มันกลายเป็นเขาที่ช่วยมึงไม่ใช่กูตอนที่เป็นก็เป็นเซ็กครั้งแรกของเขากูเอง
ๆ โอ้ กูไม่อยากให้มึงมาคิดมากเรื่องนี้อะ
เฮียที่พูดบิวตลอดเวลาเลยอ่ะ
ทำไมอะ
แบบกูแบบโอ้โอ้โอ้
อีกแค่อาทิตย์เดียวอะละครกูก็จะเล่นแล้วอะ
เอ๋วไม่มีสิทธิ์เอ๋วเขาเรียกอะไรไม่ผิดนะที่จะแบบโมโหอ่ะ
อืมไม่ผิดเลย
ไม่ผิดเลยอ่ะ
เดี๋ยวพอละครจบ กูจะเลิกยุ่งกับพี่ใจ
มึงคืออาคินของกูแล้วนะ
หมายถึงว่าเป็น
มันคืออาคินของกูแล้วนะ
เพราะฉะนั้นน่ะ
ตัวละครที่เขาชอบแล้วอะตรงนั้น
เลิกคิดได้แล้วว่ามึงจะเล่นไม่ได้
สวยมาก
เห็นไหมไม่จูบจริง
ไม่ อารมณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว
ไปไปไหนอ่ะ
เอ้า
นี่กูดูเรื่องอะไรกับมึง
เห็นตอนเวิร์กช็อปใช่ไหม
อืม
เวิร์กช็อปตอนนั้นเขาทำด้วยความเสน่หามากๆ
เอาเล่าก่อน
ถูกไหม เขาคิดถึงอีพี่ใจอะ
นิสัยมาก
แล้วเขาก็จะมีการไซคออะไรเหมือนในแบบว่า
ๆในละครในนี้ในนี้
ในดีมายอะ
รีมายเออ
แต่ สามเมื่อกี้ก็คือก็แค่จัดซบอะจัดซบไหล่เขาไม่ได้แบบเอาจมูกไปใส่ซอกคอเหมือนตอนที่เวิร์กช็อปกันอะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้โหยหาแบบ ไม่ได้แบบเข้าถึงบทบาทขนาดนั้นอ่ะ
เออมันไม่ได้เหมือนตอนนั้นแล้วอะใช่มันไม่มันไม่ได้เหมือนตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เก่งมากค่ะเต๋เก่งมากที่ทำให้โอเอ๋วเป็นคนบ้ามาสองสาม
ขอบคุณนะ
EP ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายก็ยังรักกันอยู่ดีแหละความสัมพันธ์อะเนาะ
อืม EP ห้าก็เลิกแล้วเดี๋ยว ครั้งแรกเลยอ่ะ
มือถือลงมาให้มึงอะ
ลืมแล้ว ที่เป็นตัวประกอบเหรอ
ครั้งแรกที่ไม่มีมือถืออะ
เออ
ขอโทษนะคะ ครับ น้องเต๋ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แมวมองปะ
เอ่อพี่ชมพู่นะคะ
อ่ะ
พี่หวานเจี๊ยบเหรอ
พี่หวานเจี๊ยบ
พี่หวานเจี๊ยบสวัสดีค่ะถ้าดูช่อง goongongmak อยู่ก็คือพวกเราสี่คนพร้อมที่จะเป็นนักแสดงของสังกัดพี่พี่หวานเจี๊ยบนะคะ
สวัสดีจ้า
ติดต่อมาได้เลยนะจีมาได้เลยนะคะ
เชี่ยพี่ใจอยู่ไหนอะ
เอ้า
เอ้า
อยากบอกพี่ใจอะ
อีดอกทองอี
เอา ไอ้เหี้ยกำลัง
อะไร
ดอกทอง
ดีเลย
เนี่ย
กำลังดีเลย
เหมือนเรื่องวายเตอนี่
แล้วมองแต่อีใจเป็นหาอะไรก่อน
วายเตอนี่เหมือนกันเลย
เขาคงอยากบอกมาว่าอย่าง
มีหรอกมีเมีย
โอ้ยเรื่องอะไรเนี่ย
รู้แล้วอะ
แล้วสักพักนึงมะม่วงมาเสิร์ฟมะม่วงอะไรอ่ะ
ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พวกนั้นไอ้นี่เหรออีถาแล้วถามวินุษเหรอ พอแล้วพอเลย
เออเออ
มะม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงแรดน่ะ
ไม่แรดธรรมดานะใช่ปะ
แรดเงียบ
เงียบ
เราเอาบวยที่เหลืออยู่อะ
หล่ออ่ะ เอา
อ๋อ
ไม่
โอ้ย
เออรถเปลี่ยนแล้วพี่
พอดีลำลำยองไม่ค่อยชอบกินนะคะ ขอโทษนะคะแบบโอ้ยอุ้ยขมมากเลยนะคะคุณพ่อ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยว พอแล้ว
หมดเลยเหรอคะ
อุ้ยอุ้ยลำยองทำหกอะค่ะคุณพ่อ
แล้วมันเลอะปากมันเลอะหมดเลย
ขอโทษ เราโอ้ยมันเลอะหมดเลยอะค่ะ
เตะน้ำหอมพี่ใจ
เฮ้ย
ทำไมพี่ขิมกับพี่ท็อปไม่มาล่ะ
ก็เขาก็ทำงานทำการ
เขาทำงานกั น
เราตัดภาพไปว่าทำไมพี่ท็อปพี่ขิมยังไม่มาวะแล้วตัดภาพไปอีพี่ขิมอีพี่ขิมตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
ยังมองใคร
หรอ
หรอ
นี่กำลังสบาย
ลากลากลากกระเป๋ากันเข้า
เอาหรอ
อ่าพี่ท็อปพี่ท็อปยืนยืนกันสามคน
airport
ท็อปด้วยเหรอ
พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปพี่เจมพี่ขิม
ก็ท็อปพี่ท็อปก็คือเป็นน้ำหวาน
ใช่ น้ำหวานค่ะน้ำหวานอะไรก็ใครนะ
มีกระเป๋าด้วย
พิมพ์
พิมพ์แล้วก็แก้ว
ก็คงคิดถึงมึงด้วย
อ่า
ที่มึงบอกกูว่ากูเป็นอาคินของมึงอะมึงก็เป็นพี่แฟนของกูเหมือนกันนะ
เยี่ยวแตก
ไม่ใช่โอเอ๋วหรอที่เป็นพี่แฟงอะ
เยี่ยวแตกแล้วตอนเนี้ย
แพมเพิร์ดเข้า
อะไรวะเนี่ย
กดเลยกดเลย โอ้ยแม่ต้องมีหนึ่งแมตช์
มึงแล้ว มึงแล้วเมียมันนั่งอยู่ข้างบนอ่ะ
เร็ว
โอ้
มึงบอกอย่างเงี้ย
ๆเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือ
ว่าทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แสดงว่าที่บอกว่าเป็นแฟนของกูอ่ะ ก็คือสารภาพว่าชอบแล้วหรอ
ใช่ มันคือความว่าสารภาพว่ากูชอบมึงนะ กูอยากได้มึงเป็นเมีย
อีเหี้ย
แล้วเมียมันนั่งข้างบน
อีเต๋
อีเต๋โดนเบรกรอฟรีแล้วอะ
กูรอฟรีเลย
มันก็เป็นแค่เรื่องงานทั้งนั้นแหละ
อุ้ย
เลิศ
ดี เอาอีก
ก็มันรู้สึกไม่ใช่ไม่รู้สึก มันรู้สึกแต่มันแค่แบบตัด
เอาแล้วไม่ได้มองเอวเลยเหรอ มองที่พี่ใจเหรอ
ร้องไห้แล้ว
ปากสั่น
เห็นไหมล่ะ
ปากสั่นแล้วอะ
มันไม่ร้องไห้ปากสั่นคือเอื้อน
เอะไอนะออยอุ้ย มึง
มันไม่มองหน้าเขาเลย
ไม่ drop เลยนะเมื่อกี้อะ
BTS เข้าเหรอ
โอ้กูกลับแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ยคุยกับบอล
ต้องเอาตกมันตบหน้าแล้วนาที
จริง
คุยอะไรอีกอ่ะ
ก็ใช่แล้ว
มึงให้กูแค่แบบไม่รู้ไม่เห็นที่เขาไหร่วะ
โอ้
โอ้ย
ย
มึงคิดว่ากูโง่มากเหรอ
น้อง
มึงคิดว่ากูโง่มากเหรอ มึงคิดว่ากูโง่มาก
โอ้
มึงคิดว่ากูโง่มากเหรอ
มันระเบิด
มึงฟาดแขกก็ต้องฟาดหน้าก็ทีนึงเนี่ยให้มันตื่นบ้าง
คือโอ้ยคือเหมือนสุดแล้วจริงๆตอนนี้
มันระเบิดแล้วเนี่ยมันทนมาตั้งนานแล้ว
คนอย่างมึงมันต้องสมควรโดนแบบนี้อีเต๋
แค่ฝ่ายที่แบบว่าพยายามจะแบบรักษาความสัมพันธ์
จริงสมน้ำหน้าค่ะ ไม่มีใครสงสารหรอกพูดเลยตอนเนี้ย
สงสารไม่ลงอ่ะระดับทำให้เราเกลียดตัวละครนี้ไปแล้วอ่ะ
อย่างแรกคือก็สมควรแล้วที่โดนแบบนี้ เพราะว่าจับปลาสองมือจะเอาไปตั้งเอาไปจ่ายจะเอาไปเอวอืม
ไม่
จะเอาจะเอาพี่ใจจะไม่ทิ้งจะ
จะไม่ก็จับปลาสองมือก็จะเอาทั้งสองคนไง
มาทำไม
มึงให้มันเข้ามาทำไม
มึงให้มันเข้ามาทำไม
อุ้ย
เป๊ะมากเนาะ
กูว่า
มึงเขียนบทปะเนี่ย
พวกมึงควรคุยกันให้รู้เรื่องอะ
ได้ได้
บางทีกูอาจจะไม่ใช่คนที่มึงตามหาแต่แรกก็ได้เว้ย
ใจกันดิ
ดอกไม้
แต่ถ้าวันหนึ่งอะมึงเจอคนที่เขาให้ในสิ่งที่มึงต้องการได้อะมึงก็ไปอยู่ดี
เออก็ใช่
เราเลิกกันเถอะ
อุ้ย
ไปให้พ้นพ้นหน้ากูสักที
โอ้โห
ต้องแบบนี้จ้ะ
กูไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้วอะ
ขอโทษ
โอ้ยโอ้ย
เออมันก็จริงอ่ะมึงสุดท้ายแล้วอ่ะผัวทิ้งขนาดไหนก็ยังมีเพื่อนอยู่
เนี่ย อยู่ จริงถึงมันจะเป็นหมาใหม่ก็เถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูกเนาะ
อย่าเสียดายผู้ชายห่วยๆอย่างเธอทำไมคบกันไม่รู้จะพาชีวิตฉันไปทางไหน
feel มันไม่ได้แล้วแฟน
น้องเต๋
วิหล่อนะ
อ้าวพี่
พี่เป็นใครนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้แต่ละชุดนะแม่นะ
น้อง พี่ดูที่ cast แล้วนะ พี่ว่าดีเลยอะ
อ๋อ
ดูมี potential แบบพัฒนาไปได้อีกเยอะมาก
นี่เป็นสัญญานะคะน้องเต๋
นี่คืออี
น้องเต๋ลองอ่านดูนะคะ อ่านอย่างละเอียดเลยนะคะ
เดลิส
ตรงไหนสงสัยนั้นก็ถามพี่ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าน้องสนใจจริง ๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามานัดวันเซ็นสัญญากันก็ได้ค่ะ
เต๋ก็ต้องรีบเคลียร์ตัวเองแล้วนะ
จริง เพราะ
อนาคต
อนาคตนางก็คือจะปังแล้วอ่ะ
ค่ะที่พี่อาจจะต้องรบกวนขอน้องเต๋นิดเดียว คือ
ห้ามมีแฟนเหรอ
เถอะลบรูปแฟนใน IG ทั้งหมดเลยเนี่ย
กูว่ามีสิทธิ์
แล้วฉันว่าเต๋ก็ต้องทำแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
จะจบด้วยการแยกทาง
part ห้าอาจจะเป็นการพัฒนาของสองตัวละครที่แบบไป
กลับมาเจอกันใหม่เหรอ
เออกลับมาสุดท้ายก็กลับ
อุ้ยคอนโดของไอ้
เหมือนรถไฟฟ้ามาหาเธอที่แบบย้ายกลับกันไปเลย
ลุงกับเหมยลี่อ่ะ คิดถูกมาก
พอดีว่าพี่อ่ะเข้าไปดูใน IG น้องเต๋นะคะ
ไง
แล้วพี่ก็เห็นรูปพวกนี้ค่ะ
ซ่อนไม่หมดเลย
คือพี่เห็นตั้งแต่วันที่เราเจอกันครั้งแรกแล้วนะคะ ว่าน้องสองคนเนี่ย สนิทกัน สมมุตินะคะ ถ้าวันนี้น้องเต๋มีชื่อเสียงโด่งดังมาก มีคนติดตามเยอะแยะมากมาย เขาต้องถามกันแน่ๆเลยค่ะว่าเพื่อนคนนี้เป็นใคร พี่ก็เลยอยากจะแนะนำให้น้องเต๋เนี่ย ลบรูปพวกนี้ออกก่อนได้ไหมคะ
ซ่อนไหมล่ะ
ซ่อนซ่อนไหมล่ะ
ถ้าถ้าเราแค่ซ่อนรูปพวกนี้ไว้ได้ไหมอะครับพี่
แต่พี่คิดว่า
ลบไปเลยดีกว่า
ถ้าวันหนึ่ง IG น้องเต๋โดนแฮ็กขึ้นมา
จบเลยนะ
การลบไปเลยมันน่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะ
ก็ใช่
แต่อันนี้ก็แล้วแต่น้องเต๋นะ
ก็หน้าที่การงาน
แต่ในความคิดพี่ พี่ว่าดีกว่า
เป็นทุกค่ายแหละ
ทั้ง EP ก็คืออ่าพี่หวานเจี๊ยบที่สุด
เออพี่หวันเจี๊ยบอยากกับพี่หวันเจี๊ยบปังสุดค่ะพี่เฮ้ย
เฮ้ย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 
ลบเหรอ
จ้า don't delete he can't
แต่แต่ โอ้แต่โอ้เดี๋ยวบอกเลิกเขาไปแล้วนี่
that's why
ใช่
มันก็เหมือนตัดความสัมพันธ์ไปแล้ว
ไม่ผิด
ดังนั้นก็
เอกไม่ผิด
เอก็ไม่ผิดที่จะลบ
ก็แฟร์ปกติเหมือนกัน
ใช่ก็แฟร์ปกติกับเออแฟร์กับเต๋เลย
ไม่ล้มหรอก แก
ชูกัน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 
อียาย
เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะฮะกับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สอง EP ที่สี่แล้ว oh my god เป็น EP ที่แบบ โอ้โห
หนักหน่วงอยู่เหมือนกัน
หนักหน่วงนะ ทั้งที่แบบความสัมพันธ์ของคนสองคนที่ถึงจุดจุดเปลี่ยนละ เริ่มเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบ
กาลประวัติศาสตร์
เออเหมือนเหมือนเหมือนการจะเดินเข้าถึงจุดจบของสองคน รู้ไหมเพราะว่าตอนนี้ก็คือเต๋กับเอ๋วก็เลิกกันแล้วนะคะ ก็แสดงความ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะที่ move on ได้นะคะทั้งคู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบอยากจะฝากถึงแบบเต๋ในอนาคตนะคะ คือว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ เพราะว่าไม่มีใครชอบเนาะที่จะเป็นแบบเป็นตัวสำรองของใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาอยู่กับกูก็คิดถึงมันเวลาอยู่มันก็คิดถึงกูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอย่าทำ
อันนี้ส่วนส่วนตัวหรือเปล่าคะ
อย่าจับปลาสองมือนะเต
พูดถึงอันนี้พูดถึงใครหรือเปล่าคะ
เนี่ยพูด
เพราะคนเพราะคนที่เพราะคนที่ถูกกระทำอ่ะ ถ้าเจ็บอ่ะ แล้วมันจำนะคะ
เออ
อะไรอะคืออะไรคะ
เราเราส่วนตัวเหรออีดอก
อินเหรอคะ
อินเหรอครับ
ชีวิตส่วนตัวเลยค่ะ
น้องอินเหรอคะ
อินเหรอขนมจีน อินเหรอ
คือว่าอะไร
เอาละค่ะก็มี best scene ที่ชอบไหมวันนี้
ชื่อเหรอ
กูขอก่อนเลย
อ่ามึงชอบมึงอะไรมากวันเนี้ย
กูชอบตอนที่ฟาดดอกไม้มาก
โอ้เอาแล้วไงต่อพูดต่อ
กูกำลังกูกำลัง
มันมันมันสะใจแค่นั้นเนาะ
มันสะใจอีเต๋มันต้องโดนแบบนี้บ้าง ถ้ามันไม่โดนแบบนี้มันก็จะไม่รู้สึกนั่นแหละค่ะ เนี่ยคือ best scene ของเราคือ best scene คือฟาดดอกทานตะวันฟาดแล้วฟาดแบบ โอเค
โอ
อ่ะคนต่อไปค่ะเบสซีน
้
ฉันก็แล้วกัน
ออฟปี้ค่ะ
ก็ยังคิดไม่ออก ฉันชอบซีนใจแอนแอนเต๋
อืม
ที่คุยกันสารภาพรักกันแล้วอ่ะ
สารพัดกันอะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
คือฉันรู้สึกว่าฉันชอบมากเพราะว่านาดาวก็นำเสนอเรื่องจริงในสังคมก็คือ เรามีแฟนเรารักแฟนมากแต่ก่อนเรารักมาก ตอนเนี้ยเราก็เลิกรักได้
เลิกรักได้
เรารักน้อยลงได้ เพราะอีเต๋ก็เป็นคนถูกป่ะ
ได้ อืม
แล้วพอไปเจออะไรที่มันแบบ
อืม ดีกว่า
มันค่อนข้างหวือหวานะสำหรับเต๋อะ
อืม
เจออะไรว่าเจอเจออะไรที่มันคล้ายๆกันดีกว่า
เออ แล้วมันคลิก
อืม
แต่แค่มันนันซวยที่อีกคนนึงเขาไม่ได้คิดด้วยแค่นั้นแหละ ถ้าสมมติบทเป็นอีกแบบนึงถ้าเกิดพี่ใจอะอยากจะคบกับเต๋เหมือนกันอะ
ก็พูดสารภาพเหมือนกันเต๋ก็พร้อมแหละ
เราคิดว่าเต๋ เออฉันว่าเต๋ก็พร้อมอะไรเงี้ย
เต๋ก็พร้อมที่จะคบกับพี่จ๋ายอ่ะ
อืมชอบซีนนี้เพราะว่า
อืม
มันดูแบบไม่ปลอมดีอะ
นั่นแหละค่ะ อืม
เต๋ก็แบบบอกเลยว่าฉันว่า อุ้ยคือเต๋พร้อมจะไปจากเอาเวทแล้วอะ
ใช่นิกกี้เคยพูดว่านาดาวทำดีอย่างหนึ่งคือทำให้เนี่ยตัวละคร
ตัวละครเป็นคน
เป็นคน
เป็นคนไม่ใช่แบบเป็นอันที่สร้างขึ้นมาแบบปลอมๆอ่ะ
อืม
เออ
อืมอะค่ะ
แต่เหมือนว่า
รักได้ก็เลิกรักได้
เออ
ถูก
เหมือนว่าคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะนอกใจอะมันจะมีมันมันจะมีแบบว่าคือเขาจะมีส่วนเขาจะมีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ว่าเขาเขาได้แล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือคนเก่าถูกไหมแต่เขาขาดอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาหายไปอะซึ่งแล้วคนที่เขาไปเจอมาหรือคนที่เขาไปแบบมีสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแสอ่ามีสัมพันธ์เนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นอะมีอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่หายไป
อืม อืม ถูก
อืม
เป็นไปได้
แล้วมันสามารถเติมเต็มเขาได้เขาก็เลยแบบมีใจไปอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูกใช่เอาละค่ะนิกกี้เมสซินไหม
เออ
เรสซี่ฉันเหรอ
อืม
อืมถ้าเอาแบบชอบที่สุดก็คงเป็นตอน
บอกเลิกกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่นี่ชอบนี่ชอบตอนตอนที่จะมีเคลียร์กันที่บ้านมากกว่า
อืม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 
ที่ที่แบบว่าโอ้ยเดี๋ยวไปอยู่บ้านคิม
อืมอืม
อ่าแล้วก็นู่นนี่นั่นก็คือตอนแรกก็ดูมันก็ไม่เฉยๆก็ไม่มีอะไรแต่พอแบบว่าตอนท้ายๆที่แบบมีหันมาแล้วก็มาร้องวันนี้มันคือแบบมันคือความจริงอ่ะ
อืม แบบ
นอ
แบบ
ควรแบบ
อีกนิดนึงเนาะน่าจะแบบง้ออีกนิดนึงเราอาจจะ
มันคือมันคือเรียลลิตี้อะมันคือแบบว่า
เออ
มันมันมันหลายอารมณ์มันมันตีความได้เยอะเอาง่ายๆ
มันมันได้หลายแบบ
แล้วก็รู้สึกว่ามันมันดูมันดูธรรมดาแต่มันก็ดูแบบว่าอืมความรู้สึกมันลึกซึ้งดีตรงนั้นอ่า
เออความรู้สึกมันลึกซึ้งอ่ะอืมเอา
ใช่
ก็
ของแก
ของฉันก็ฉันให้เป็นสายนี้แล้วกันที่
อืม
ที่ที่โอเอ๋วไปดูการแสดงของเต๋อะ
อืมอืม
ที่ที่ตอนซ้อมนะเป็นตอนซ้อมนะไม่ได้ตอน
อืม
อืมอืมอืมตอนเวิร์กเวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
ไม่ได้ตอนเวิร์กเออเวิร์กช็อปฉันรู้สึกว่าอีเต๋อะมันแบบมันต้องการเอ้ยโอเอ๋วมันต้องการมาจับผิดเรื่องนี้จริงๆว่าที่เขาทำกันอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นมันจริงไหม
มันเป็นหนังหรือว่ามันเป็นบทละครที่เขาซ้อมเงี้ยแต่พอพอมาดูจริงๆคือแบบอ้าวไม่ใช่ว่ะที่มาดูเนี่ยคืออีเต๋มันนอกบทหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็มาจำความรู้สึกของ
อืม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 
คือฉันฉันรู้สึกว่าเต๋อะนางก็เล่นเก่งนะ แล้วแบบที่สามารถจินตนาการผู้หญิงตรงหน้ากลายเป็นพี่ใจได้แล้วแบบ
แต่แม่งจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้เฉย
เออเนี่ยแค่จัดการความรู้สึกที่แบ่งแยกระหว่างตัวละครกับคนจริง ๆอะไม่ออก
อืม
กลายเป็นตอนนี้มันผสมทุกอย่าง
ๆปนเปไปหมด
ปนไปหมดเลย อยู่อยู่ในแค่คนตัวเดียวแล้วแบบ คิดว่าสิ่งที่เขาทำให้เราอะ เป็นสิ่งที่เขาทำที่เขาชอบเราเหมือนกัน
อืม
แล้ว
แล้วก็มั่นหน้าว่าเขาชอบ
แล้วก็มั่นหน้าว่าเขาชอบเสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่าอ้าวเขาไม่ชอบ
อืม
อะเซเลย
ก็ตุยเยไปเลยจ้ะ
ตุยเลยเสร็จปั๊บก็นั่นแหละก็
เห็นไหมพอแบบพอของใหม่ มันไม่ใช่แล้วอ่ะมันก็จะกลับมากินของเก่าไง
อืม มันไม่ใช่แล้วอะ เอ
แล้วสแล้วของแล้วกูอะของอย่างเช่นกูเป็นของเก่าเงี้ยกูเป็นของตายเหรอวะที่แบบมึงแบบ
อ อืมเออ ต้องมานั่งรอมึงหรออะไรเงี้ย
เออต้องมาแบบยังไงมึงเหรออะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายก็สองคนนี้ก็คือจบ จบที่ว่าเลิกกันเถอะนะอะไรเงี้ย
เอาจริงๆนะตอนจบอะถ้าให้แยกทางกันคือคือไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติดเพราะว่าเอ่อนาดาวก็ปูให้เราเกลียดตัวละคร
อยู่แล้ว
เต๋ไปแล้วอ่ะ
อืม
อืม
คือจะให้จะให้แบบกลับมาแล้วแบบ
จะทำให้มันมันรักก็ไม่ได้อีกอะ
มารักกันปุ๊บพูดตรงไม่อินแล้วอ่ะ
ซึ่งตอนซึ่งตอนที่ที่ผ่านมา
ไม่อินแล้ว
ตอนที่ผ่านมาตอนที่สามเนาะก็ไม่ได้ก็รู้มีความรู้สึกว่าเออก็ไม่ได้อะไรแต่ก็ต้องดูเหตุผลของเตแต่ว่าพอมาถึง EP เนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า โอเคอีเตไม่แหละ ไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่น่าละ
ไม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบ การการดำเนินเรื่องช้ามา
โอ้ทิ้งไว้ให้เราอยู่ซีนนั้นนานมากเลยอะ
ก แล้วแล้วก็แบบเออแรกๆมันก็เออมันก็ซึมซับอารมณ์ฉากนู่นนี่นั่นแต่พอมัน
อืมจำ
อืม
นานเกินไปมันก็จะแบบ
มันน่าเบื่อ
เออ มันจะแบบจะจบสักทีวะอะไรเงี้ยฉันอยากจะข้ามความรู้สึกตรงนี้ไปแล้วอะ
เมื่อไหร่จะจบว่ามันจะผ่านว่าอะไรเงี้ย เออคือคืออันนี้อันนี้พูดพูดตรงๆในมุมของคนดูที่อาจจะไม่ได้เป็นทุกคนหรอกแต่ส่วนตัวเป็นว่าแบบดูแล้วแล้วมันแบบเออโอเคคนนี้เราเข้าใจปุ๊บพอไปถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยเออว่ะเออว่ะเออว่ะเอ้ยเสียใจด้วยว่ะแต่สักพักหนึ่งพอเริ่มแบบเยอะเยอะนานนานนานก็แบบ
ไม่ใช่แบบ อืม อยากไปแล้วอยากออกจากตรงนี้สักทีอึดอัดอะ
เออ ทำอึดอัดอึดอัดอึดอัดเหนื่อย
เออ เหนื่อยดูแล้วเหนื่อยอะ
เป็นเป็นซีรีส์ดูแล้วเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อย
อารมณ์เหมือน wrap up เราเยอะเกินไปปะเหมือนปุ๊บแล้วก็ดิ่ง
ก็เหมือนเหมือนที่เคยพูดไปไม่รู้
เออ
EP ไหนสัก EP หนึ่งอะแบบว่า
EP สอง
เออที่แบบว่า
wrap up เยอะเกินไป
wrap up ปึ๊บแล้วก็ตี
ต
แล้วแบบ
ี
แล้วก็ตี
เออ
อย่างเงี้ยแล้วเราคนดูมันก็แบบมันตามอารมณ์ตัวละครไม่ทัน
อืม
อืม
ตัวละครมันเหมือนเป็นเอาเป็นไบโพล่า
เขา ฉันว่าเขาแสดงแสดงแสดงอารมณ์เยอะมากในหนึ่งซีนอะ
ใช่
เดี๋ยวดีเดี๋ยวรักเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นไบโพล่าตอนเนี้ยดูละครมันละครไบโพล่า
จริง เออ
ซีรีส์ไบโพล่า
ไปเลยนี่ไปเลยเอาละค่ะก็เหมือนเดิมนะถ้าคลิปนี้มีอะไรที่แบบว่าผิดพลาดประการใดก็อืมฝากขอโทษขอโพยไว้ที่นี่เลยว่าแล้วก็เราก็ตั้งใจทำออกมา
ผิดพลาดประการใดนะคะต้องขออภัยด้วย นะคะ
เพราะว่าเราอยากจะแบบไม่ไม่จำเจกับการแบบว่าเขาเรียกอะไรอะแบบ เห็นดีเห็นด้วยกับ
ทุกๆ
เออเออ
ทุก
อย่าง
เรา
อย่าง
ของซี
เรา
อ่ะ
รีส์
เอาเอาเอาจริงเอาจริงๆคือช่องช่องเราคือเราเราพูดตลอดว่าเราเราชอบวิจารณ์ตรงไปตรงมาในมุมของพวกเราเองคือ
อืม อืม
ร้อยคนมันคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
คิดเหมือนอยู่แล้ว
เราสี่คนเราพูดตลอดว่าเราก็ยังคิดไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นะคะ ก็
อืมอยากให้เคารพ
นะ ถ้าเกิดมีอะไรอยากให้เขาลดตรงนี้หน่อย
ใช่เคารพแบบว่าซึ่งกันและกันเคารพความเห็นซึ่งกันและกันคุณอาจจะคิดแบบนี้
คอมเมนต์ได้ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส
จริงๆถ้าจะวิจารณ์ก็วิจารณ์ได้แต่ขอแบบว่าความสุภาพนิดนึง
ใช่ อยู่ในจุดอยู่ในจุด
อ่
ในจุดที่แบบ
ที่แบบว่าเกรงใจซึ่งกันและกันดีกว่า
า ใช่ค่ะ
เออ
มนุษย์เหมือนกันนะเนาะ
ใช่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
มนุษย์เหมือนกันเนาะไม่ได้เทวดา
ไปด่าไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรเขาพูดถึงแบบว่า
เออ เออ
อ่าที่เป็นกระแสตอนเนี้ยไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปอะไรเขาหรอกก็อยากให้วิจารณ์ด้วยความสุภาพ
อืม อืม
ดีกว่าเนาะ
โอเคนะคะก็
จริงๆสื่อที่เขาผลิตออกมามันสามารถวิจารณ์ได้หมดแหละ
อืม
อืม
อะไรกัน
อะไรอะไรพี่สาวอะไรพี่สาว
คิดไม่ออกแล้ว
เอาละค่ะก็นะพูดคลิปเราก็พูดยาวทุกคลิปเนาะแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ฟังตรงนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจพูดจริงๆ หลังจากเราความรู้สึกจากหลังที่เราดูมาเนาะ
ใช่ แล้วอยากอยากฝากว่าปล่อยลิขสิทธิ์ให้เราเร็วๆนิดนึง
เออปล่อยเร็วๆหน่อยรีบตัดแล้วลงเลย
เออสองอาทิตย์แล้ว
เขาดูคลิปนี้เขายิ่งเขายิ่งไม่ปล่อยให้หรอกเพราะว่าอีพวกนี้ด่าอย่างนั้นกันนะเราเราจะบอกว่าเราคิดถึงนักแสดงชุดเก่ามาก
เออ เนาะคิดถึงความรู้สึกเด็กๆอ่ะยังเป็น
ทุกคนเลยอะ
คิด
เด็กอ่ะ
คิดถึงบาส
เออ อยากให้บาสมาตบอีเต๋รอบนึงอ่ะ
ออกตรงไม่เคยดูซีซั่นหนึ่ง
ก็ไปย้อนดูรอบนึง
ไม่เคยดูแล้วก็
อ่านะคะก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เรื่องแบบอืม
subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ก็เราตั้งใจทำทุกเรื่องทุกเรื่องนะ ถ้าสมมติว่ามีอันไหนที่แบบว่า เอ้ยมีเอากลับบ้านหน่อย ถ้ามีอันไหนที่แบบทุกคนชอบทุกคนแชร์ได้นะ ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสนะคะ
ไม่ซีเรียส
แล้วก็อ่ะถ้างั้น
จะซีเรียสอะไรคนแชร์อีมัว
ก็ไปแล้วกันเนาะไปแล้วกันเนาะ
โอ้งั้นเราไปแล้วก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิป part หน้า EP สุดท้าย
สุดท้ายละ
เออ ก็อ่ะ
ก็
มาดูกัน มาดูกันว่า EP สุดท้ายจะเป็นยังไง
ไม่มีใครช่วยพูดไม่มีใครช่วยพูด
จะเตรียมหม้อหรือเปล่า
เฮ้ยอยากจะพูดเลยนะฮะ
เดี๋ยว EP หน้าหล่อนเอาเตาแก๊สมาฉันเอาหม้อเอาเตาหลิวทัพพีมา
อ่ะงั้น เออ เอาหม้อ มาตี
มากินแกงมากินแกง
แกงหม้อใหญ่นะคะ ดาดาว เดี๋ยวเจอกันนะครับ
แกง
part สุดท้ายกับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะฮะ อันนี้เราสี่คนลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
อืม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า